สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวฟาตินปาเกษาเลยนะคะ นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ สาม นะคะ หกหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกลไกการคลอด แปด ขั้นตอนนะคะ ของท่าทารกนะคะอยู่ในท่า LOA ค่ะ หรือหมายถึง left occipital anterior กันค่ะ ท่านี้นะคะจะเป็นท่าที่พบบ่อยมากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นท่าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการคลอดทางช่องคลอดนะคะ เพราะท้ายทอยของทารกนะคะ จะหันมาทางด้านหน้าของคุณแม่นะคะ เล็กน้อยไปทางซ้ายค่ะ ซึ่งช่วยให้ศีรษะนะคะ เคลื่อนผ่านช่องเชิงกรานได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งกลไกการคลอดนะคะ หมายถึงกระบวนการที่ศีรษะนะคะ และก็ลำตัวของทารกนะคะ ค่อยๆ ปรับตำแหน่งและก็หมุนตัวเองค่ะ เพื่อให้ผ่านช่องเชิงกรานของคุณแม่ได้อย่างปลอดภัย โดยเราจะอธิบายลำดับขั้นตอนนะคะ ทั้งหมด แปด ขั้นตอน ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ engagement ค่ะ descent ค่ะ flexion internal rotation extension restitution external rotation แล้วก็ expulsion ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เริ่มจากทารกของเราอยู่ในท่า LOA นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะจะเรียกว่า engagement ค่ะ เป็นขั้นตอนที่ส่วนที่กว้างที่สุดของศีรษะทารกนะคะ คือ biparietal นะคะ ผ่านเข้าสู่ช่องเข้าของเชิงกราน โดยเอาแนว sagittal suture นะคะ ขนานกับเส้นขวางของเส้นขวางนะคะของอช่องเข้าค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ศีรษะทารกนะคะก็จะค่อยๆ เคลื่อนต่ำลงมา เราเรียกขั้นตอนนี้ว่า descent นะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในทุกระยะของการคลอดของทารกในระยะที่ หนึ่ง และก็ระยะที่ สอง ค่ะ การเคลื่อนต่ำของทารกได้นั้นนะคะ จะต้องมีแรงการหดรัดตัวของมดลูก แรงดันภายในถุงน้ำคร่ำ และก็แรงเบ่งของคุณแม่ด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อส่วนนำนะคะ เริ่มต่ำลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาชนกับพื้นที่บริเวณเชิงกรานค่ะ ทารกก็จะมีการเปลี่ยนทรง มีการก้มหน้า จนคางนะคะชิดอกนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่า flexion ค่ะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของทารกนะคะ จะเปลี่ยนจาก โอ เอฟ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ จะยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง เอส โอ บี นะคะ ซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่ เก้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ส่งผลนะคะทำให้ทารกนะคะคลอดง่ายขึ้นค่ะ ค่ะในระหว่างนี้นะคะ ก็จะมีการเคลื่อนต่ำของทารกนะคะ จะไม่สามารถต่ำกว่านี้ได้อีกแล้วนะคะ ทารกก็จะเกิดการหมุนภายในตัวนะคะ ซึ่งจะเรียกขั้นตอนนี้ว่า internal rotation ค่ะ เพื่อให้รอยต่อแสกกลางอยู่ในแนวหน้าหลังของช่องออกเชิงกรานนะคะ และไหล่และหลังของทารกนะคะ ยังคงอยู่ท่าเดิมค่ะ ทารกมีท่าท้ายทอยนะคะ อยู่ด้านซ้ายของเชิงกรานนะคะ LOA ค่ะ ทารกก็จะเกิดการหมุนในทวนเข็มนาฬิกามา สี่สิบห้า องศานะคะ เพื่ออยู่ในแนว เอ พี นะคะ เมื่อทารกอยู่ในแนว เอ พี หรือ sagittal suture นะคะ อยู่ในแนว เอ พี นะคะ ก็แปลว่าทารกนะคะ พร้อมจะออกมาแล้วค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ ทารกก็จะค่อยๆเงยหน้าออกมานะคะ แล้วก็เรียกขั้นตอนนี้ว่า extension ค่ะ ซึ่งทารกนะคะจะเอาหน้าผาก จมูก คาง และก็ส่วนของศีรษะทั้งหมดออกมานะคะ ค่ะเมื่อมีการคลอดนะคะศีรษะออกมาทารกก็จะเกิดการสะบัดกลับนะคะ ซึ่งเรียกขั้นตอนนี้ว่า resuscitation ค่ะ เพื่อให้รอยต่อแสกกลางตั้งฉากนะคะกับไหล่ค่ะ ในท่าของทารกรอยต่อแสกกลางอยู่ในแนวเฉียงซ้าย LOA ค่ะ จะสะบัดกลับจะทวนเข็มนาฬิกานะคะ สี่สิบห้า องศาค่ะ ไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกับหลังนะคะ หรือถ้าเมื่อทารกผ่านเข้ามาในช่องเชิงกรานค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะถ้า external เอ่อขั้นตอน external rotation นะคะ เป็นการช่วยหมุนศีรษะนะคะ ภายนอกโดยผู้ทำคลอดนะคะ โดยผู้ทำคลอดนะคะ ทารกนะคะจะอยู่ในท่า LOA ใช่ไหมคะ แล้วก็ผู้ช่วยนะคะต้องเอ่อช่วยหมุนภายนอกนะคะ สี่สิบห้า องศาตามเข็มนาฬิกา เพื่อให้ความกว้างของไหล่นะคะ มาอยู่ในแนวหน้าหลังของช่องอกค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะ ไหล่บนของทารกก็จะโผล่ออกมานะคะใต้โค้งกระดูกหัวเหนานะคะ แล้วก็ผู้ช่วยคลอดนะคะ จะทำการจับบริเวณขมับทั้งสองข้างของทารกนะคะ และโน้มศีรษะทารกลงล่าง จนเห็นศอกรักแร้นะคะ จากนั้นโน้มศีรษะทารกขึ้น สี่สิบห้า องศานะคะ จะเป็นการช่วยทำคลอดทั้งศีรษะ ลำตัว แขน และขาขั้นและขาของทารกค่ะ ซึ่งเรียกขั้นตอนนี้ว่า expulsion ค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ